ต้มซุปเปอร์ตีนแซ่บๆครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดการทำก็บ่ยากครับพี่น้อง มาเฮ็ดนำกันไปเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้มน้ำเดือดๆต้มตีนไก่ให้มันสุกให้มันเปื่อยก่อนครับพี่น้อง น้ำแรก เอาไก่ลงใส่ครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเอาไก่ลงใส่ ตีนไก่ลงใส่ครับพี่น้องตีนไก่ลงใส่ทั่วแล้วก็ต้มให้มันสุกครับพี่น้องมานี่ นี่สุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง สุกได้ที่แล้วก็ตักออกมาพักไว้ก่อนครับพี่น้อง ตักออกมาพักไว้ให้มันเย็นก่อนครับพี่น้องเราก็เตรียมเครื่องต้มน้ำซุปขั้นตอนต่อไปเลยครับพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน สูตรนี้ก็แซ่บครับพี่น้องแซ่บเครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเราก็ใส่ผงปรุงรสขนอธรรมดานี่แหละครับพี่น้อง น้ำปลาผงชูรสนี่แหละครับพี่น้อง ใส่มะขามเปียกน้ำจักหน่อย ตัดมะนาวลงไปแก้คาวนะพี่น้อง ตักออกมาพักไว้แล้วเราก็เตรียมน้ำครับนี่เราก็ใส่ขนอผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บ เพื่อความกลมกล่อมครับผมเครื่องแก้คาวเราก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม พริกขั่วกระเทียมทุบพอหยาบๆครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเอาไก่ลงใส่ครับห้อยเอาต้มไปแล้วครับเปิดแก๊สต้มน้ำซุปไปเรื่อยๆครับผมสูตรนี้รับรองว่าแซ่บครับพี่น้องเราก็เอาพริกขั่วลงใส่ครับ พริกขั่วแซ่บๆคือเก่านี่แหละครับพี่น้อง สูตรบ่ซ้ำดอกเพราะว่าจำบ่ได้ สูตรใหม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเราก็ปรุงไปแล้วครับผมใส่น้ำปลาแดกนำเด้อเพื่อความนัวพี่น้องผักมันก็มีหอมเปรย์นะครับผม ต้นหอมครับพี่น้องบ่มีหยังหลาย ตามที่มีในตู้เย็นเฮาล่ะครับจับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แหละครับ มากินข้าวนำกันแซ่บๆครับ สวัสดีครับ